โอเคสวัสดีครับ ผมปลื้ม และคุณกำลังชม Meplus Channel ปีนี้นะครับผมโชคดีได้มีโอกาสเดินทางไปต่างประเทศ 2 ครั้งเนาะถ้าใครติดตามผมใน Instagram เนี่ยก็จะเห็นว่าผมเพิ่งกลับจากลอนดอนเมื่อไม่กี่เดือนที่ผ่านมา และตอนนี้เนี่ยก็กำลังจะแพ็คของไปฮาวาย เวลาไปต่างประเทศเนี่ยคนก็จะถามว่าเฮ้ยไปเที่ยวหรือไปทำงาน คือบางคำถามมันเป็นคำถามที่แบบถามตามมารยาทนึกออกไหมแต่ผมอะเวลาฟังคำถามพวกนี้ผมจะเอามาคิดว่านั่นน่ะสินะเราถือว่าไปเที่ยวหรือไปทำงาน มันเป็นคำถามที่ค่อนข้างตอบยากเพราะว่ามันขึ้นอยู่กับนิยามของคำว่าเที่ยวกับทำงานของแต่ละคนน่ะ ถ้าพูดว่าทำงานเนี่ยคือมีคนจ้างให้ไปหรือไปแล้วมันได้เงินอย่างเงี้ยผมไม่ได้ไปทำงาน ทีนี้เที่ยวเนี่ยคือผมเนี่ยเป็นคนไม่ชอบเที่ยว เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาผมเดินทางอ่ะผมไปทำหน้าที่บางอย่างแต่ผมไม่ได้คิดว่าผมไปเที่ยวเนาะ เพื่อ clarify เพื่อทำให้สิ่งนี้ชัดเจนมากขึ้นเนี่ยผมก็ได้ทำการ search Google ว่า คำว่าเที่ยวแปลว่าอะไร <laughs> คำว่าเที่ยวเนี่ย Google บอกว่าถ้ามันเป็นคำนามนะมันคือการไปยังที่ซึ่งกำหนดไว้ครั้งครั้งหนึ่งหรือไปกับรอบรอบหนึ่งเรียกว่าเที่ยวหรือว่าลักษณะนามบอกจำนวนการไปเช่นผมไปลอนดอนมา1เที่ยวอย่างเงี้ยถ้าเป็นกริยาจะเป็น ไปที่โน่นที่นี่เรื่อยไปมักใช้พูดประกอบกับกริยาอื่นที่ทำซ้ำเช่นเที่ยวหาเที่ยวกินเที่ยวไปนู่นเที่ยวไปนี่ใช่ไหม หรือความหมายที่2ก็คือการเดินทางไปเพื่อความสนุกสนานเพลิดเพลิน <laughs> โอเค ถ้าตามนิยามเนี้ยผมไม่ได้ไปเที่ยวเหมือนกัน <laughs> คำถามคือผมไปทำอะไรเนาะ คือผมเคยได้ยินคำพูดคำหนึ่งซึ่งผมชอบมากแต่ผมจำคำเป๊ะๆไม่ได้นะผมเอามาเรียงใหม่แล้วกันมันคือคำพูดที่ว่า ไม่มีมหาบุรุษผู้ใดไม่เดินทาง วันนี้ก็เลยอยากจะมาชวนคุยว่า ทำไมมนุษย์ต้องมีการเดินทางอะ ที่มันมากกว่าเที่ยวกับทำงานอะระหว่างพูดนี้ก็ขอแพ็คของมาด้วยแล้วกันเนาะเพราะว่าเดี๋ยวจะเก็บของไม่ทันแล้วนะครับ ข้อแรกเลยทำไมมนุษย์ต้องเดินทางเนาะเหตุผลแรก ที่ผมคิดว่าเป็นเหตุผลที่ใหญ่ที่สุดเลยนะก็คือ มันเป็นการออกจาก Comfort Zone ของตัวเองอะครับคำว่า Comfort Zone เนี่ยมันคือโซนที่เรารู้สึกสบายซึ่งสำหรับเราหลายๆคนเนี่ยมันก็คือวิถีชีวิตปกติที่เราทำอยู่เป็นกิจวัตรประจำวันเป็นนิสัยนี่แหละมันคือ Comfort Zone ของเราทีนี้ถ้าพูดถึง Comfort Zone เนี่ย นอก Comfort Zone ถัดออกจาก Comfort Zone เนี่ยมันก็คือสิ่งที่เรียกว่า Fear Zone เนาะก็คือโซนแห่งความกลัวถัดจาก Fear Zone ก็คือ Learning Zone ก็คือพอคุณเลิกกลัวได้แล้วเนี่ยคุณจะไปสู่โซนที่คุณได้เรียนรู้ละทีนี้พอคุณเรียนรู้ผ่าน learning zone ไปเนี่ยคุณก็จะไปสู่สิ่งที่เรียกว่า growth zone นะครับหรือว่าโซนแห่งการเติบโต ซึ่งผมเป็นคนที่เชื่อเรื่องนี้มากๆผมเชื่อว่าเราไม่สามารถเติบโตได้ถ้าเราไม่ออกจาก comfort zone การที่เราเดินทางเนี่ย มันทำให้เราอ่ะ ได้ออกจาก comfort zone เช่นต้องใส่เสื้อที่เราไม่เคยได้ใส่ <laughs> มาก่อนเป็นต้น มันทำให้เราได้ออกไปเรียนรู้วัฒนธรรม แล้วก็วิธีการใช้ชีวิตในแบบที่เราเองไม่เคยประสบมาก่อน ไม่ใช่ความเคยชินของเราสำหรับผมนะการเดินทางอ่ะสำคัญที่สุดเลยคือมันทำให้เราได้เรียนรู้ นั่นนำมาสู่ข้อ 2 ก็คือ มันทำให้เราได้รู้จักตัวเองมากขึ้น คือเวลาที่คุณอยู่ในชีวิตประจำวันทุกวันเนี่ยคุณไม่ค่อยได้คิดหรอกว่าคุณเป็นคนยังไง คุณตอบสนองต่อโลกรอบตัวยังไง คุณแก้ปัญหายังไง คุณควบคุมอารมณ์ตัวเองได้ไหม ส่วนใหญ่เราไม่ค่อยได้คิดเรื่องพวกนี้ พอเราออกไปเจอเรื่องที่เราไม่เคยเจอมาก่อน ไปเจอความแปลกใหม่ในการเดินทางเนี่ย เราจะรู้ว่า จริง ๆ แล้วเราเนี่ย นิ่งกว่าที่คิดหรือเปล่า หรือเราโมโหง่าย หรือเราเครียดง่าย หรือเราขี้กลัว หรือเราเป็นคนยังไงอ่ะ เราเอาตัวเองไปอยู่ในบรรยากาศที่เราไม่ชินนะครับ เราจะค้นพบตัวตนลึกๆของตัวเองมากขึ้น เขาเรียกว่าอะไรกมลสันในของเราอ่ะมันจะแสดงออกมาตอนที่เราเจอเรื่องที่เราไม่คาดคิดอ่ะ ข้อ 3 ก็คือผมคิดว่าการเดินทางเนี่ยสอนให้เรา เตรียมตัววางแผนนะครับ แล้วก็เผชิญหน้ากับ สิ่งที่ไม่คาดฝันแก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้เนาะคือเวลาเราไปต่างประเทศเนี่ยผมไม่รู้ว่าปกติเวลาคุณไปต่างประเทศคุณไปยังไงนะแต่เวลาผมไปเนี่ยผมจะทำเอกสารละเอียดเลยว่าวันไหนไปไหนทำอะไรบ้าง แล้วก็ วันไหนต้องเตรียมอุปกรณ์กล้องอะไรไปถ่าย วันนี้จะไปเดิน trekking ไปเดินภูเขานะ ต้องมีกล้องแบบนี้ไปต้องมี selfie stick ต้องมีอะไร วันนี้จะไป museum เขาเอาให้เอาอะไรเข้าบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วถึงเราเตรียมตัวดีแค่ไหนนะ พอเราไปเจอสถานการณ์จริงอ่ะมันก็จะเจอสิ่งที่เราไม่คาดคิดเหมือนกัน อย่างที่บอกออกจาก comfort zone ได้รู้จักตัวเองมากขึ้น ได้เรียนรู้การวางแผน แล้วก็ได้รู้ว่าเมื่อเกิดวิกฤตหรือเกิดสิ่งที่ไม่คาดคิดขึ้นน่ะเราได้ฝึกมากๆเลยในการแก้ปัญหาเฉพาะหน้า ตอนช่วงที่ผมจบมหาลัยใหม่ๆอ่ะ เวลาผมไปเจอผู้ใหญ่บางคนน่ะแล้วได้มีโอกาสคุยกันนะครับเขาก็จะถามผมว่าปลื้มเนี่ยเหมือนคนจบเมืองนอกมา คือผมก็ถามว่าเขาวัดจากอะไรเนาะ เขาวัดจากแบบเหมือนความสามารถในการจัดการตัวเอง ความสามารถในการแบบเหมือนดูแลตัวเองอยู่คนเดียวได้ทำอาหารกินเองตั้งแต่เด็กๆอะไรอย่างเงี้ย คือ ผมก็บอกว่าจริงๆแล้วผมไม่เคยเรียนเมืองนอกไม่เคยอยู่เมืองนอกเลยเนาะผมมีโอกาสได้เที่ยวตอนเด็กๆไม่กี่ครั้งเองแล้วก็ไม่เคยได้ไปอยู่จริงๆนะครับแต่ผมมานั่งคิดวันนี้ ว่าจริงๆแล้วเวลาคนทักว่าเหมือนเราไปอยู่เมืองนอกมามันคือจริงๆแล้วเราชีวิตเราลำบากมานั่นเองอ่ะมันคือเราผ่าน กระบวนการของการที่เราต้องอยู่ดีๆก็ไปเผชิญกับปัญหาเฉพาะหน้าเช่นแบบเฮ้ย ตังค์หมดต้องหาเงินไปเรียนอะไรอย่างเงี้ยคือมัน เป็น มันเป็นสภาวะที่บีบบังคับให้เราแก้ปัญหาเฉพาะหน้าแล้วเริ่มคิดวางแผนเพื่ออนาคตอ่ะผมว่าอันเนี้ยมันคือสิ่งที่ทำให้คนทักว่าเอ้ยเหมือนผมเรียนจบเมืองนอกมาหรือเปล่า กลับมาที่ข้อที่ 3 ที่ผมบอกอ่ะผมคิดว่าคุณอาจจะไม่ต้องมีชีวิตที่ลำบากก็ได้เพื่อได้ skill นี้ คุณอาจจะแค่ต้องออกไปเดินทางบ้างไปเจอกับความลำบากแบบ มีช่วงเวลาจำกัดบ้างเพื่อฝึกนิสัยเหล่านี้ ข้อต่อไปก็คืออ่ะกางเกงยีนเดี๋ยวต้องใส่วันไปนี่นะ มันคือการที่เราอ่ะได้ฝึก มี global awareness หรือว่าการรู้จัก โลกทั้งใบอ่ะให้นายคนเดียวไม่ใช่ คือการรู้จักโลกว่ามันเชื่อมต่อกันยังไง คนในแต่ละวัฒนธรรมแต่ละประเทศเขาทำอะไรกันยังไงเนาะ มันเป็นการทำให้เราแบบเหมือนพูดง่ายๆภาษาง่ายๆ คือออกจากกะลา ออกไปเห็นอะไรที่มันมากกว่าสิ่งที่เราเคยชิน ออกไปเห็นวัฒนธรรมหรือการกระทำหรือวิธีคิดที่มันต่างจากสิ่งที่เราเป็นไปเลย ผมยกตัวอย่างง่ายๆนะ คนไทยอ่ะเวลาชู 2 นิ้ว อันนี้แบบเหมือนคนญี่ปุ่นใช่ปะเวลาชู 2 นิ้ว อันนี้คือสู้ๆ แต่คนไทยบางคนเวลาชูชอบชูอย่างนี้ฮะ ชูเท่ๆ ชูกลับด้านอย่างเงี้ย ถ้าคุณไปชูอย่างเงี้ยให้คนอังกฤษดูอย่างเงี้ยครับ อย่างเงี้ยคือเหมือนคุณยกนิ้วกลางอ่ะ เพราะนั้นเวลาคุณไปชูสู้ๆอย่างเงี้ยให้คนอังกฤษนี่คือด่าเขานะ เนี่ยมันคือวัฒนธรรมที่แตกต่างกัน แล้วการเดินทางอ่ะทำให้เราเห็นเรื่องพวกนี้ แล้วมันทำให้เราอ่ะรู้จักประมาณตนถ่อมตน รู้จักว่าสิ่งที่เราคิดว่ามันใช่อ่ะ บางทีมันไม่ใช่ความหมายเดียวกันสำหรับทุกคน มันทำให้เรารู้ว่าโลกมันกว้างกว่าที่เราคิดอ่ะ เนาะ อันเนี้ยผมเรียกว่า global awareness นะครับ ข้อ5เนาะ ผมคิดว่าการที่เราได้ไปต่างประเทศแน่นอน คุณจะได้ฝึกภาษา สิ่งที่ผมชอบมากของการไปต่างประเทศก็คือ ผมจะพยายามไปเรียนรู้ภาษาพื้นถิ่นของที่นั่น โอเค ภาษาอังกฤษอะ พื้นฐานต้องรู้ให้ได้นะครับ แต่ว่า หลาย ๆ ครั้งเวลาไปต่างประเทศ เช่น ไปอังกฤษ ถึงแม้จะใช้ภาษาอังกฤษเหมือนกันเนี่ย มันจะมีบางคำที่ใช้ไม่เหมือนกัน เราก็ได้เรียนรู้ วิธีการใช้ภาษาของเขา สำเนียงของเขาเนาะ อย่างไปฮาวาย ฮาวายก็เป็นอเมริกาใช่ไหม อเมริกาก็ใช้ภาษาอังกฤษ แต่ว่าฮาวายก็จะมีภาษาพื้นถิ่นของเขาเนาะ มันก็น่าสนใจที่เราจะได้ไปเรียนรู้ แล้วการที่เราฝึกภาษาใหม่ๆ บ่อยๆอะครับ ผมเชื่อว่ามันเป็นการพัฒนาสมองที่ดี ทำให้สมองเราเนี่ยฝึกสติ ฝึกสมาธิ ฝึกความจำ เขาบอกว่าการเรียนรู้ภาษาใหม่ๆเนี่ยมันจะช่วยลดโอกาสการเกิดอัลไซเมอร์ได้ในอนาคตด้วยนะ แต่สำคัญกว่าภาษาครับ ผมมองว่าการที่เราได้เจอคนต่างวัฒนธรรม ต่างเชื้อชาติ ต่างภาษาเนี่ย มันไม่ได้แค่ฝึกแค่ตัวภาษาอย่างเดียว มันได้ฝึกการสื่อสารด้วย คือการสื่อสารเนี่ยมันมากกว่าภาษาเนาะ มันคือ body language มันคือโทน มันคือน้ำเสียง มันคือหลาย ๆ อย่าง หลาย ๆ ครั้งที่คุณไปประเทศที่คนไม่ได้พูดภาษาอังกฤษแล้วหรือคุณพูดภาษาอังกฤษไม่ได้เนี่ย คุณจะค้นพบว่าสุดท้ายคุณก็อยู่รอดได้ด้วยการสื่อสาร โดยวิธีใดวิธีหนึ่งอะ แล้วสุดท้ายการสื่อสารอะผมมองว่ามันเป็นการเข้าใจซึ่งกันและกันเนาะเพราะฉะนั้นน่ะ เวลาคุณได้เดินทางไปที่ต่างๆอะคุณจะได้ฝึกเข้าใจคนแม้กระทั่งคุณไม่เข้าใจภาษาเขาอะ แล้วคุณจะรู้เลยว่า คือด้วย global awareness เองด้วยการออกจาก comfort zone ด้วยทุกอย่างที่ผมพูดมาเนี่ย เราจะได้เรียนรู้อย่างหนึ่งว่า ไม่ว่าคนจะเชื้อชาติไหนพูดภาษาอะไรอะวัฒนธรรมเราอาจจะต่างกันท่าทางภาษาเราอาจจะต่างกัน แต่สุดท้ายแล้วว่าคนคือคนน่ะ ทุกคนก็หิวทุกคนก็รู้สึกปลอดภัยรู้สึกไม่ปลอดภัยคือทุกคนก็ต้องการเรื่องพื้นฐานเหมือนกันน่ะ แล้วจริงๆพอคุณเอาภาษาเอาวัฒนธรรมทุกอย่างออกหมดอ่ะ การสื่อสารน่ะ มันก็คือการเอามนุษย์กับมนุษย์มาเชื่อมต่อกันให้ได้อ่ะ แล้วการเดินทางเยอะๆอ่ะมันจะทำให้เราเก่งเรื่องนี้มากขึ้นเรื่อยๆผมเชื่ออย่างนั้นนะ ข้อสุดท้ายครับที่ผมคิดว่าเป็นประโยชน์ของการเดินทางก็คือมันเป็นแรงบันดาลใจให้ตัวเองแล้วมันก็เป็นแรงบันดาลใจให้คนอื่น แรงบันดาลใจให้ตัวเองยังไงคือพอเราไปเห็นโลกมากขึ้นน่ะเรารู้ว่า ตัวเราเล็กแค่ไหนเรารู้ว่ามันยังมีอีกหลายอย่างมากๆที่เรายังไม่รู้ยังต้องเรียนรู้ยังต้องออกไปเจอเพราะฉะนั้นเนี่ยการได้เดินทางเยอะๆมันทำให้เรารู้สึกว่าเอ้ยเจ๋งว่ะโลกมีแบบนี้ด้วยเราน่าจะเอาตัวเองออกมาอีกเนาะเราน่าจะ ไขว่คว้าหาความรู้หรือความเข้าใจในโลกนี้มากขึ้นอะไรเงี้ย ในแง่ของการเป็นแรงบันดาลใจให้คนอื่นก็คือ ผมอะส่วนตัวเวลาผมไปเดินทางไปต่างประเทศอย่างเงี้ยครับ ผมอยากแชร์เรื่องราวเพื่อกระตุ้นให้คน เห็นบางสิ่งบางอย่างที่เขาอาจจะไม่เคยเห็นหรือไม่เคยคิดอะ แล้วผมก็แอบหวังว่าการที่ผมได้แชร์สิ่งเหล่านี้ มันทำให้คนหลายๆคนอยากออกเดินทางแล้วอยากออกไปค้นหาคำตอบหลายๆอย่างในชีวิตเพิ่มขึ้นเนาะ ทีนี้ ข้อที่ผมคิดว่าเป็นเหตุผลที่ไม่ดีเลยนะในการที่จะออกไปเดินทางนะครับเหตุผลที่ผมไม่เห็นด้วยแล้วกันเหตุผลที่1ก็คือ เราเดินทางเพื่อหนีจากชีวิตประจำวันผมเข้าใจว่านั่นคือสาเหตุที่หลายๆคนอยากไปเที่ยวผมเข้าใจว่านั่นคือสาเหตุที่พอวันหยุดยาวคนก็แห่กันไปต่างจังหวัดหรือต่างประเทศเนาะ ส่วนตัวครับผมเชื่อว่า ถ้าเราอยากจะให้ชีวิตเรามีความสุขและมีพลังงานที่ดีจริงๆอ่ะมันไม่สามารถ อัดอั้นทั้งปีหรือครึ่งปีแล้วไปปลดปล่อยในการท่องเที่ยวหนึ่งครั้งได้ คือถ้าเราต้องท่องเที่ยวหรือเดินทางเพื่อหนีจากชีวิตประจำวัน ปัญหาคือชีวิตประจำวันมากกว่าทำยังไงให้ชีวิตประจำวันของเราอ่ะมันมีคุณภาพที่ดีขึ้นมันมีสมดุลที่ดีขึ้น แล้วคุณ จะเดินทางเพื่อเรียนรู้จริงๆไม่ใช่เพื่อหนีอ่ะผมสังเกตว่าหลายๆคนเดินทางแล้วก็มันเหมือนเปลี่ยนที่นอนนึกออกไหมคือมันแค่เอาตัวเองออกจากบรรยากาศเดิมๆจะได้ไม่ต้องคิดจะได้ไม่ต้องเครียดอ่ะ แล้วทำไมเราถึงใช้ชีวิต 90% กับการอยู่ในที่ที่ต้องคิดต้องเครียดแล้วก็ไปหา 10% เพื่อไม่ต้องคิดต้องเครียดล่ะทำไมเราไม่ทำให้ 90% ที่เหลือมันสมดุลแล้วมันดีขึ้น อันนี้คือเหตุผลที่ผมคิดว่า ถ้าเราไม่เที่ยวเพื่อปลดปล่อยเราจะกลับมาแก้ปัญหาที่ต้นเหตุมากขึ้นโอเคไหม ข้อที่2ที่ผมว่าเป็นเหตุผลที่ไม่เห็นด้วยเลยในการต้องเดินทางก็คือเดินทางเพื่อเอามาอวดในโซเชียล คือผมพูดอันเนี้ยเพื่ออะไรคือผมอยากจะแชร์เรื่องราวการเดินทางของผมให้เพื่อนๆได้เห็น แต่มันด้วยเหตุผลข้อดีขั้นต้นที่ผมบอกไปผมอยากเป็นแรงบันดาลใจให้คนออกไปค้นหาออกจาก comfort zone ของตัวเองออกไปเรียนรู้ออกไปค้นพบ สิ่งสุดท้ายที่ผมอยากจะทำด้วยโซเชียลมีเดีย คืออวด แล้วผมว่าหลายๆคนน่ะเวลาที่เราเห็นคนอื่นได้เที่ยวได้กินดีๆอย่างเงี้ยครับ มันกลายเป็นว่าเราไปตั้งเป้าหมายว่าเดี๋ยวฉันจะไปเที่ยวบ้างฉันจะได้ถ่ายรูปมาอวดคนอื่นแบบนี้อะไรเงี้ย คือผมว่ามันเป็น เหตุผลที่สุขภาพจิตเสียมากเลยอะ วันนี้ถ้าเราเห็นคนอื่น ได้ดีอะเราควรได้แรงบันดาลใจในการทำให้ชีวิตเราดีเนาะเราไม่ควรรู้สึกอิจฉาเราควรรู้สึกยินดีกับเขาเนาะเพราะนั้นสิ่งที่ผมพยายามระวังมากๆเลยคือผมไม่อยากให้ ผู้ชมหรือเพื่อนๆเนี่ยคิดว่าการเดินทางคือ สัญลักษณ์แห่งความสำเร็จอะแน่นอนคุณต้องทำอะไรบางอย่างมาแหละคุณถึงจะมีเงินไปเดินทางเนาะแต่ว่า คุณค่าของมนุษย์มันไม่ใช่เงินน่ะคุณค่าของมนุษย์มันคือมากกว่านั้นน่ะเพราะนั้นผมอยาก ให้ทุกคนถ้าเกิดอยากจะเดินทางนะครับ อย่าเอาการ อวด เป็นที่ตั้งอ่ะอย่าเอาการแบบเอาไว้โชว์คนอื่นเป็นที่ตั้งอ่ะผมอยากให้เราทุกคนโฟกัส ที่การเติบโตและการออกจาก comfort zone ของตัวเองมากกว่าเนาะ อ่ะประมาณนี้คือผมแค่อยากคุยเรื่องนี้เพราะว่า เวลาผมจะโพสต์จะอะไรอ่ะคือผมก็อยากให้อย่างน้อยคนที่ได้ดูวิดีโอเนี้ยเข้าใจมากขึ้นว่าจุดประสงค์ที่ผมโพสต์คืออะไรเนาะ นะครับแล้วยังไงเนี่ยเดี๋ยวช่วงไปฮาวายเดี๋ยวอาจจะมีวิดีโออะไรส่งก็อาจจะมี story อาจจะมีอะไรแบบก็ติดตามใน Instagram ได้นะครับปกติเนี่ยถ้าผมจะอัพ story ผมจะลงใน Instagram Facebook เนาะแล้วก็ YouTube ก็จะมี Shorts บ้างนะครับก็ยังไงก็ติดตามแล้วกันเนาะยังจัดของไม่เสร็จสักทีก็อยากจะบอกในวิดีโอนี้นะครับว่าถ้าผมจะโพสต์อะไรเกี่ยวกับเที่ยวเนาะไม่ได้อวดไม่ได้อะไรทั้งสิ้นอยากให้ทุกคนมีแรงบันดาลใจออกไปจาก comfort zone ของตัวเองออกไปค้นพบออกไปเรียนรู้นะครับ เนาะยังไงวันนี้เดี๋ยวขอตัวจัดของให้เสร็จก่อนแล้วกันนะครับเราพบกันใหม่แล้วกันเนาะบ๊ายบาย